ตอนนี้เป็นเวลา ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่ เจ็ดโมงสิบนาทีกับเพลงงานวัด ตอนนี้เราก็อยู่เกตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องจะออกเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงสิบห้านะครับทุกคน ก็คือตกโกตัวเครื่อง ก็คือเราออกตั้งแต่หกโมงครึ่งนะคะทุกคน
เอาเฮ้ยพี่ดาราปะเนี่ยเอาทักทายแฟนๆหน่อย คนคนข้างหน้าหรือคนข้างหลังเนี่ยสรุป
สองเราเคยเที่ยวงานวัดบ้านใต้ ทำบุญปิดทององค์พระมาลัย ก่อพระเจดีย์ทรายร่วมกัน
เรียบร้อยครับ ท่าอากาศยานอากาศนานาชาติอุบลราชธานี
ตอนนี้เราเป็นคนอีสานเลย
แต่ว่าเราไม่ได้มาเที่ยวอุบลนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องไปหาอะไรกินที่ศรีสะเกษกัน
โอ้ยเวรกูเอ้ย โอ้มึงโผล่ไปมันก็ไม่รู้ทำอะไรมึงแล้วเนี่ยไอ้ห่า
เขาไปแต่บ่เบิดเด้อครับพี่น้อง เพราะว่าเขาไปเขาพระวิหารมาได้คันเขาไปเขาก็สิไปหลบระเบิด ย่างกันทรม ข้างหลังก็จะเป็น สถานีรถไฟกันทรม
อ๋อ อ๋อย่างเอง
ย่างเอง แล้วเวลาขายหมดหรือไม่หมดเขาก็ลงกลับมาที่เดิม
อ๋อ
หรือบางคนน่ะลงลงที่สถานีนี้ แล้วเขาก็ซื้อไก่ แม่หนังไก่จักบาทครับ แซ่บ
อร่อยมาก แซ่บๆนำกันเด้ออ้าย อยากจะบอกว่ายายเขาใจดีมาก
อืม
คือเราสั่งส้มตำไปแค่จานเดียว แต่ว่า
ได้มาสอง
ได้มาสองเลย
ดูข้าวเหนียว
มันปลาร้านัวมาก
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวคือแบบเบิ่มเบิ่มอ่ะ
ไอเนี่ยเบิ่มเบิ่ม
อันนี้หลังจากที่
แม่คะ อร่อยมากเลยค่ะแม่
จ้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณขอบคุณ
ชูสองเดียวหน่อยแม่ เอ้ยมาอุดหนุนแม่กันเยอะๆนะคะ
กินของหวานเติมพลังก่อนนะครับ ก็
ที่
ร้านชื่อร้านคาร์ฟคาร์ฟคาเฟ่เดี๋ยวเราไปดู
ครับผม
เจอกันครับผม
น้อยหัวโขก อืม เหมือนที่กรุงเทพ
โอเคครับ
นี่
ตอนนี้เราก็ถึง
ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำ เทศบาลเมืองศรีสะเกษหรือเรียกง่ายๆว่า
นี่เลย
อควาเรียม
น้องคะ ขออนุญาต
น้องชอบปลา น้องชอบปลา ในชอบปลาไหนมากที่สุด ชอบตัวไหน
อืมผมไม่ชอบครับ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบปลานะคะ
โอเค
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หูปลาฉลาม ปลาเทโพเหมือนแกงปะ
ไอ้จะต่อไปเราจะไป
ไปไหนต่อ
หอดูเมืองศรีสะเกษอยู่ตรงข้างหน้านี่
อยู่ตรงไหน บอกว่าอยู่ติดกันเลย
ใช่
อ่า
แล้วก็เป็นเป็นหนึ่งในฉากของไทบ้านเดอะซีรีส์ด้วย
อ่ามาถ่ายที่นี่ด้วย
ใช่มาถ่าย
นี่นะคะทุกคนเราได้รับความรู้มาว่าทุกอย่างที่อยู่ตรงนี้นะคะ เขาจะมีศิลปะที่เหมือนกับ
มันก็จะ ได้วัฒนธรรมร่วม
อ่าเป็นวัฒนธรรมร่วมกับอะไรคะกับเขมร
กับเขมรเพราะว่าคือศรีสะเกษมันติดกับเขมรติดลาวด้วย
อ่า นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นเกาะกลางน้ำ เอ้ยหอดูเมือง
เนี่ยเราโชคดีมากเพราะว่าเราเนี่ยมีเพื่อนในกลุ่มที่มีความค่อนข้างมีความรู้อย่างมากเลยฉะนั้นเนี่ยเราได้เปรียบกว่ากลุ่มอื่นเพราะว่าเราเนี่ยมีความรู้อยู่ใน
อ่า อ่า
อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
กลุ่มอยู่แล้วไง
อ้าวมันยังงงอยู่เลยวันเปิดเปิดวันไหนปิด
เอาเราไปกัน
เดี๋ยว
กูมึงพูดกูมึงมีความรู้นะขออนุญาตกลับคำ
อ่าเฮ้ยล้างเลย yes
โคตรแบบอันนี้เลยอะ
อ่ะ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 อะไรวันนี้วะ
วันนี้ไปหาน้องหอมแดงกันดีกว่าครับ
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะคะทุกคน
อ้าวแล้วพรุ่งนี้เราต้องไปทับแทนอะไร
ไม่เลยกัน อันนี้เป็นแบบ
อ้าวกินหมดเลยจริงด้วย
มันเต็มเลยโอ้โห
ไปดูมันมองดิเอ้
เอ้ ยมองด้วย
ยสวัสดีเว้ย I like to move it move it เราเจอคิงคอง ไม่ใช่ <sighs> ฉันมาทำอะไรตรงนี้ เกิดเป็นวัวมันก็ลำบาก
ไหน
มาแล้วตอนนี้
น้องหอมแดง เฮ้ยเฮ้ยตื่นมาวันนี้
นี่
กูได้มาตอนมึงตื่นแล้วเหี้ย
นี่ตวัดห่างเล็กน้อย เพื่อเพื่อเพิ่ม damage
นี่น้ำตกสำโรงเกียรติ วัดสุพรรณหงส์ อันนี้วัดพระโตจากกำแพงน้อยทุเรียนภูเขาไฟทำกันทะลัก มีหอมแดงมีผามออีแดงเกาะกลางน้ำนะครับอันนี้ เออนี่สวย
เออยังไงบ๊ายบายบ๊ายค่ะ เนื่องจากเรามาบ้านเพื่อนนะคะแล้วเราไม่มีของใช้ เราก็เลยต้องมาซื้อ ไอโฟนดึงลงให้หน่อยดิ ดึง ให้มึงดึงให้หน่อย
ตั้งแต่สองพันสิบห้า
อันเนี้ยอันเนี้ยดูเนี้ย
สองพันสิบแปด
ทุ่มสี่สิบสองนะทุกคน
นี่ มาถึงศรีสะเกษถ้าไม่ได้กินก๋วยจั๊บเส้นเล็กแบบนี้แปลว่ามาไม่ถึงนี่อันนี้ร้านเข้าท่าส่วนอันนี้จับสองห้าอะไรสองห้าสองหก
เออ
อุ้ยนานมาก โอ้โหสดชื่นอ่ะ อร่อยเข้มข้น
เป็นไง เป็นไง
อร่อยไม่เคยกินนะเนี่ย
เวลาสี่ทุ่มสามสิบหกนาที ไม่มีอะไรทำแล้วนะทุกคน
แต่กูดูกูดู
เราจะมาดูกันว่าพรุ่งนี้เราจะไปทำอะไรกันต่อ ราตรีสวัสดิ์นะทุกคน
แผงแบบเนี้ยเขาจะมาตั้งประมาณตีสามถึงตีสี่ได้ครับ ตอนนี้ประมาณหกโมงจะเจ็ดโมงใช่
จะเจ็ดโมง
ก็ยังก็ยังมีอยู่
มันคือใบอะไรอะคะ
จำพลาด
ปลาอะไรสรุปมันคือปลาอะไร
ปลาขาวตาบอก
มาแล้วมาแก้ตัวทุกคนเรามาวันนี้นะคะเรามาก่อนเวลาอีก
โหไอเฟลของเรายังไม่เปิดเราก็จะไปหา
กาแฟ
กาแฟกินแล้วเราก็ต้องกลับมาที่นี่ใหม่อีก
มาที่นี่กี่รอบแล้ว
หนึ่งวันมาที่นี่ประมาณสองสามรอบรักกะกองน้ำที่สุดในโลกเกาะเกาะเกาะกลางน้ำ
ทุกคนเราได้ดูแล้ว
ชั้นหนึ่งกับชั้นสองครับจะเป็นประวัติศาสตร์ของจังหวัดศรีสะเกษครับจะมีภาพถ่ายโบราณมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านการทำมาหากินโรงเรียนครับหรือโรงพยาบาลครับนี่คือประวัติศาสตร์ครับไม่ว่าจะเป็นปราสาทสักกำแพงใหญ่หินต่างๆครับที่บ่งบอกว่านี่คืออะไรครับรวมถึงภาพของเขาพระวิหารครับเนี่ยครับเป็นทางขึ้น แล้วก็ภาพของฝรั่งเศสครับที่บุกเข้ามาในปี สองสี่เจ็ดสอง ครับศรีสะเกษครับมีสี่เผ่าไทยนั่นคือเขมรสวยเราเยอครับตอนแรกผมงงครับว่าสวยคืออะไรครับเพราะว่าอาจารย์ถามสรุปคือเขาคือกุยนะครับมีความรู้ด้านช้างแล้วป้ายที่เราเห็นแวบๆเมื่อกี้นั่นก็คือโครงการอวดเมืองนะครับปีที่ผ่านมาศรีสะเกษไปแข่งโครงการอวดเมืองได้จังหวัดนำร่องลำดับที่สองนะครับ นี่คือวิวด้านบนนะครับบอกเลยว่าเห็นทั้งตัวเมืองจังหวัดเลยที่เราไปเที่ยวมาทั้งหมดเนี่ยคือมองเห็นได้เลยนะครับเพราะว่าจะมีกล้องส่องทางไกลด้วยเห็นทั้งหมดครบสามร้อยหกสิบองศาเลยครับ
แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปที่นากันต่อนะคะ
หลังจากนี้เฮาสิเข้าสู่โหมดไทยบ้า
เอ้
น
ทุกคน ทุกคนเห็นไหม อายซื้อๆอ่ะปุย
โอ้ใช่เลยอ่ะ
ที่เนื้อไอ้โกเบเนื้อที่อยู่ใน
วากิวอ่ะ
ไอ้วากิวอะลูก ที่ที่พอเนื้อออกมาแล้วจะมี
ทุกคน
ถ้าถ้าตอนนี้ตลาดอยู่ที่สามสี่หมื่นแต่ถ้าวัวตัวนี้เป็นวัวพรีเมียมขึ้นมาอยู่เกือบหลักแสน
อ๋อ
นี่นี่ขนาดไม่ดู
โอ้ย อันนี้ โอ้โอ้มันคันดิ
เฮ้ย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  เราไปดูสวนฝรั่งกันต่อนะคะทุกคนนี่ฝรั่งกิมจูนะทุกคนนี่
ชูการ์พิง
เอ้ยจ้ะ อ่ะเป็นไงชอบอันไหนที่สุดชอบอันไหนสุด
ชอบชอบอันนี้
แม่หัวเข้าชอบอันไหน
อ่า
นี่เราทำกับข้าวกินนะทุกคน
ลงไป
ทั้งถุง เออด้วย
เอาเอายีวันนี้ลูกยีพอแล้ว ตามให้มันเข้า
ใส่หมวก
ตอนนี้เราออกมาจากสวนแล้วนะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้เรากำลังมาผิดทางนะคะ และทางมันตัน แล้วไม่ใช่อะไร ทุกคนดู วัววัวจะจ้องเราทำไม ทุกคน ทุกคนเราจะไปแล้วมันยังไม่เลิกมองเราเลยเดี๋ยว
ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงครึ่งนะทุกคนเรากำลังไปที่
เรากำลังกลับแล้ว
สนามบินอุบลราชธานีเพื่อกลับกรุงเทพทริปนี้คือเราได้ แบบทำกิจกรรมของศรีสะเกษเยอะมากแบบพื้นเมืองพื้นบ้านอะไรเงี้ยแล้วทำไม
ตอนเช้าไปตลาด ดู วิถีชีวิต
ตอนเช้าของวันที่สองนะไปตลาดแล้วก็ไปซื้อปลากลุ่มมา ซึ่งเราไม่รู้ว่าปลากลุ่มมันคือปลาอะไรใช่ไหมก็ถามคุณยายแล้วคุณยายก็บอกว่าปลากลุ่มที่มาของชื่อคือ มันจับกันเป็นกลุ่มๆก็เลยตั้งชื่อว่าปลากลุ่ม
มันอยู่กับหมู่
เออมันอยู่กันเป็นหมู่ก็เลยตั้งชื่อว่าปลากลุ่มบ๊ายบายขออนุญาตจบทริปนี้ โบกมือลาทริปนี้อย่างสนุกสนานบ๊ายบายศรีสะเกษ